สวัสดีครับ Advanced RC วันนี้จะแนะนำตัวโมดูล Curve Beam นะครับ หรือคานโค้งในระนาบกันนะครับ สำหรับคานโค้งในระนาบเนี่ยนะครับ ก็อยู่ข้างใต้ตัว Deep Beam นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกเข้ามาเนี่ยก็จะ มีลักษณะที่แตกต่างกันอีกแบบหนึ่งนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็จะมีให้ใส่ข้อมูลของกำลังวัสดุเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเหล็กเสริมแล้วก็เหล็กปลอกนะครับ คล้ายๆของ Deep Beam ต่อมาก็จะมีน้ำหนักบรรทุก คราวนี้จะมีเฉพาะ Uniform Load นะครับ ก็คือน้ำหนักบรรทุกจรแล้วก็น้ำหนักบรรทุกคงที่เพิ่มเติมนะครับ ต่อมาก็จะมีรัศมีความโค้งของตัวคานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ fix นะครับ คือที่ปลายคานเนี่ยเป็นแบบจุดยึดแน่น นั่นมันก็จะมีโมเมนต์เกิดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วที่จะให้ใส่เนี่ยจะเป็นมุมความโค้ง มุมครึ่งความโค้งคือ theta ก็คือโค้งทั้งหมดเนี่ยก็คือ2 theta นะครับ แล้วก็จะเป็นให้ใส่ความกว้างความลึกของคาน แล้วก็ระยะหุ้มคอนกรีตนะครับ จากนั้นก็จะมีให้ใส่เหล็กเสริมที่ปลายคานนะครับ เป็นเหล็กเสริมบนนะครับ เพื่อจะรับโมเมนต์ลบ เนื่องจากว่ามันเป็นจุดรองรับแบบ fix นะครับ แล้วก็เหล็ก กลางช่วงเนี่ยจะเป็นเหล็กล่างนะจะมีโมเมนต์บวกเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีระยะห่างเหล็กปลอกนะครับ ข้างล่างก็จะมีให้ใส่เป็นระยะ เป็นวิธีการคำนวณนะครับ ต่อมา ที่ด้านกลางเนี่ยก็จะมีเป็นการแสดงรูปภาพของคานนะครับ ก็จะมี beam plan นะครับ diagram แล้วก็ beam section นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน พอเราคลิกเลือก diagram ปุ๊บนะครับ ก็จะแสดงเป็น shear moment diagram SHD นะครับ แล้วก็ bending moment diagram นะครับ แล้วก็ torsion diagram นะ ต่อมาถ้ามาคลิกที่แถบ beam section นะครับ ก็จะแสดงหน้าตัดคานที่ ปลายคาน beam end นะครับ แล้วก็ที่กลางช่วง mid span นะครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นผลการคำนวณนะครับ การคำนวณ ก็จะมีโมเมนต์ ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ตามสูตร นะครับ อันนี้ก็ดูมาจากในหนังสือนะ ก็คำนวณออกมานะครับ แล้วก็ออกแบบนะ แล้วก็สามารถที่จะโหลด save ได้เหมือนกันนะครับ ก็ลอง save ดูก็ได้นะ อันนี้ CB1 Save นะ มันก็จะมาโผล่ ก็อย่าลืม กำหนดดีๆ ว่าจะให้เซฟไว้ตรงไหนเดี๋ยวหาไม่เจอนะเป็น text file ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลง่ายๆนะครับ ของตัวโปรแกรมเป็น text file นะครับ อันนี้เราไม่อยากจะไปกักไปอะไรให้เสียเวลานะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่หน้า report นะครับ ก็จะมีอยู่ 4 หน้านะครับ ก็สามารถที่จะคลิกปุ่ม previous แล้วก็ next ท่านจะเห็นว่าเราก็ใช้ระบบเดิม กับทุกตัว เพราะนั้นถ้าใช้ตัวหนึ่งเป็นตัวที่เหลือก็ใช้เป็นหมดนะครับ นะถ้าใครใช้ตัวเดิมๆมาแล้วนี่ก็จะสบายเลยนะครับ ก็เลือก PDF Creator เหมือนเดิมในการสร้างไฟล์ PDF นะแล้วก็ print แล้วก็ merge นะครับ อันนี้มันก็ยังเรียงหน้าให้ผมอยู่ มีบางครั้งมันไม่เรียงหน้านะครับค่อย sort นะครับ ถ้าเรียงหน้าอยู่แล้วก็ merge all ได้เลยนะครับ แล้วก็ continue แล้วก็ save นี่โชว์แบบ2หน้านะโชว์แบบหน้าคู่อย่างนี้นะเราเลือกได้นะตอน view ของ PDF นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Curve Beam สวัสดีครับ